สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้ตลาดเอ่อดูพักๆนะเช้าวันจันทร์เปิดมาสัปดาห์ใหม่นะครับสัปดาห์ที่แล้วเราอาจจะทำงานกันไม่เต็มเวลา
โอเค อืม ครับ อ๋อ
สัปดาห์นี้ก็เปิดมากันเต็มๆหลังจากได้พักไปสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เอ่อเช่นเดียวกับตลาดเซ็ตนะก็ดู
ครับ อืม
วันนี้เปิดมาก็พักนิดหน่อยไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นเพราะว่าเอ่อในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีตัวที่ตื่นเต้นอย่างการบินไทยอันนี้ก็พักมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วว่าเอ่อภาพการบินไทย
อืม อ่า
เอ่อหลังจากไปชนแถวๆสิบเก้าบาทไหมครับพี่เอก
ใช
วอลลุ่ม่เอ่อคึกคักตอนนี้มันมันเริ่มเริ่มย่อลงมาแล้วตอนตอนนี้เอาเอาเอาการบินไทยก่อนเลยแล้วกันครับพี่ว่าแล้วมันพักมาสองวันแล้วมองมองยังไงพี่ตรงนี้
อ่า เป็นยังไง โอ้ดูยากแต่จำได้ตอนนั้นเนี่ยที่ไทยกับแบงค์แบงค์บอกเท่าไหร่นะสิบแปดป่ะอ่าพี่บอกยี่สิบใช่ไหม
นะ ใช่ใช่
มันขึ้นไปไฮสิบเก้าจุดสี่นะโอเคนะฮะอ่ะย่อลงมาแล้วนะครับ
สิบเก้าจุดสี่ ครับ
เอ่อวันเนี้ยต้องบอกว่าวันนี้การบินไทยย่อลงมาจริงย่อมาสองวันละนะครับแล้วก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่วันนี้ฉุดฉุดเซ็ตลงมานะครับเอ่อราคาย่อลงมา
อืม ใช่
สิบห้าจุดแปดเนี่ยนะครับถ้าถามว่าในแง่ของตัวโมเมนตัมเป็นยังไงเรื่องนะผมคิดว่าถ้าดูตอนนี้เนี่ยทรงก็คือเป็นลักษณะการลดความร้อนแรงนะครับพอขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับอาจจะมีการพักตัวครับแต่วันนี้ก็ถึงว่าลักษณะการพักตัวเนี่ยนะย่อลงมาแต่ไม่ได้ย่อแรงเหมือนวันก่อนนะครับสังเกตปริมาณการซื้อขายเนี่ยวันนี้ก็เอ่อลงมานะแต่ว่าราคาลงเนี่ยแต่วอลลุ่มไม่ค่อยออกแล้วครับแบงค์
โอเค โอเค
เหมือนกับว่าหุ้น
คือพักพักพักพร้อมวอลลุ่ม่
ใช ใช่ใช่
ราคาลงมาพักพร้อมวอลลุ่มก็เข้าสูตรเข้าสูตรเพื่อไปต่อ
ใช่ใช่ มีโอกาสนะมีโอกาสมีโอกาสไปต่อนะพี่คิดว่ารอบนี้เนี่ยเอาเป็นว่าถ้าสัปดาห์นี้เนี่ยราคาเนี่ยยืนนะลงออกลงออกข้างก็ได้นะแต่สักประมาณสิบห้าบาทแล้วยืนเนี่ย
ฮะมีโอกาส
น่าจะมีโอกาสอีกรอบหนึ่งนะนะดูจากโมเมนตัมนะครับอ่าน่าจะมีโอกาสขึ้นอีกรอบ
โอเค หลังๆหลังๆมันก็เป็นตัวหนึ่งที่มีผลกับดัชนีค่อนข้างเยอะนะครับ Market Cap เข้าใจว่าตอนนี้ก็สี่สี่แสนห้าแสนล้านแล้ว
ใช่ ใช่
อันนี้มาดูเซ็ตกันหน่อยครับพี่เอกเมื่อเช้าดูพักๆมาสี่ห้าจุดมีลงไปเอ่อฉลับไปบ้างบางส่วนตอนนี้มองมองตลาดภาคภาคบ่ายนี้ยังไงบ้างครับ
อืมอ่าได้ครับได้ อืม ครับ อ่าโอเคครับอ่ะอันนี้มาดูในโน้มตลาดภาคบ่ายนะครับผมคิดว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมันก็มีหลายอีเวนต์นะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นปัจจัยที่ต้องติดตามเนี่ยคิดว่าในช่วงเช้าเนี่ยนะครับในทีม research เนี่ยเราพูดไปแล้วนะมีทั้งปัจจัยในส่วนตัวต่างประเทศนะครับในเรื่องตัวประเด็นเรื่องแจ็คสันโฮใช่ไหมที่ประธานเฟดก็จะมาพูดกันในช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ อืม
ยี่สิบสามนะครับแล้วก็มีเรื่องการเมือง
ครับ
นะครับเราคงพูดไปแล้วสุกไปแล้วนะครับเมื่อเช้านี้แต่เอาว่ามามองในส่วนตัวผลลัพธ์แล้วกัน นะว่ามันทำให้ตลาดมันมีเขาเรียกว่ารอนะครับแล้วก็อาจจะมีปัจจัยที่มันต้องรอแหละตลาดก็มีลักษณะการพักตัวลงมานะครับแต่จุดที่ดีของการพักตัวรอบนี้นะผมคิดว่ามันก็คงจะเป็นลักษณะการลดดีกรีความร้อนแรง นะหลังจากที่ค่อนข้างขึ้นแรงครับแบงค์รู้บอกว่าลงมาจากโลเนี่ยนะหนึ่งศูนย์ห้าสามเนี่ยตอนนี้เราเนี่ยขึ้นไปถึงประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป๊ะเลย
อืม
นะครับแล้วก็มีการพักตัวลงมาเนี่ยก็ถ้ามองอีกมุมหนึ่งถ้ามองมุมดีอย่างที่เรียนไปครับว่ามันก็จะเป็นการพักตัวนะลดความร้อนแรงลดลดภาพ
ครับ
overbought ลงมานะครับก็คิดว่าผมคิดว่าในมุมมองตลาดผมนะครับยังคิดว่าตลาดรอบนี้นะครับเป็นการย่อลงมาเนี่ยไม่ลึกแล้วกันนะครับยังคิดว่าแนวรับแถวสักเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันหรือว่าที่เมื่อเช้าผมเขียนไปเนี่ยตามตัวเลขที่โบระดับ
ครับ
สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยว่าจะเป็นตำแหน่งที่หนึ่งสองสี่ศูนย์นะครับ หนึ่งพันสองร้อยสิบ จุดหรือว่าประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ จุดเนี่ยน่าจะเป็นโซนรับที่ตลาดเนี่ยน่าจะสู้ได้แล้วกัน
ก็คือได้ได้ได้ถึงเส้นฟ้า
ใช่ใช่เส้นฟ้าก็ได้อ่าเป็นฟ้าใช่
อ่าได้ถึงเส้นฟ้าลงมาได้ถึงเส้นฟ้าลงมาก็เต็มที่ก็สามสิบจุด
ใช่ครับใช่
เอ่อก็ช่วงนี้ก็จะมีความผันผวนนิดนึงเพราะว่าอ่าภาพตัวตลาดต่างแต่ต่างประเทศวันนั้นที่เราคุยกันเนาะสุดท้ายมันมันไม่เหยียบเบรกเลยนะมันมันไปของมันเรื่อยเลยดาวโจนดาวโจนส์นะครับแล้วก็
ครับ อืม อ๋อ ใช่ใช่ ครับ
เอ่อเมื่อกี้ที่พี่เอกพูดว่าเดี๋ยวช่วงวันพฤหัสวันศุกร์จะมีเอ่อเฟดแต่แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยช่วงนี้มันก็จะเป็นเรื่องการเมืองต่างประเทศละมี
อืม ใช่
เอ่อทางทรัมป์พบกับทางฝั่งปูตินนะครับแล้วก็เอ่อเข้าใจว่าอ่าเร็วๆเนี้ยก็จะมีพบกับยูเครนละ
อืมปูตินอ่าครับ อืม
ในแง่ของตัวการเจรจาว่าสงครามตรงนั้นจะเป็นยังไงนะครับซึ่งตอนนี้เข้าใจว่าเงื่อนไขมีสองตัวแหละก็คือว่าเอ่อถ้ายูเครนไม่เข้าร่วมนาโต้กับในฝั่งของตัวเอ่อประเด็นเรื่องแผ่นดินของตัวไครไครเมีย
ครับ อืม อืม ครับ
อ่าถ้าถ้าตรงนั้นเคลียร์ได้เนี่ยก็ก็เดี๋ยวต้องดูกันว่ามันจะเจรจาจบยังไงนะครับอ่าอันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทรัมป์ก็คงจะเจอกับเซเลนสกี้ในในเร็วๆนี้นะฮะแล้วก็ฝั่งของตัวเลขเศรษฐกิจ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
เอ่อ manufacturing พี
จี ดี
เอ็ม ไอ
อ๋ออ่าครับ
ก็วันพฤหัสก็เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะมีตัวเลขตรงนี้ออกมารวมถึงตัว
อืม
Composite พี เอ็ม ไอ แล้วก็ยอดขายบ้านมือสองสหรัฐด้วย
ครับ
ที่มันจะมาช่วงพฤหัสนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีความผันผ่วนจากต่างประเทศเข้ามาเหมือนกันในตัวเลขหลายๆตัวนะครับส่วน
ใช ครับ
ฝั่งไทยเองเนี่ยคิดว่าการเมืองเอ่อเมื่อเช้าทางพี่กบก็น่าจะพูดไปเยอะแล้วแต่ว่าตลาดรอบนี้เองจริงเนี่ยมันดูตั้งแต่รอบที่แล้วเนาะที่ที่นายกโดนโดนเอ่อสั่งพักปฏิบัติหน้าที่เนี่ยตลาดก็สอบรับในเชิงบวกด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้น
อ่าใช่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  อ่า อืม ครับ อืม
รอบนี้เผลอๆนะถ้าผมมองพี่พี่เอกมองไงไม่รู้นะผมผมมองว่าเผลอๆถ้าถ้ามันอ่าอ่าลงลงจากตำแหน่งหรือมีการปรับเปลี่ยนเงี้ยเผลอๆเซ็ตอาจจะขึ้นด้วยซ้ำอาจจะไม่ได้มีความกังวลตรงนี้แล้วด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าดูเหมือนมันไม่ได้ค่อยได้ให้น้ำหนักตรงนี้มากขึ้นเท่าไหร่คือความเสี่ยงเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวพวกงบประมาณการเบิกจ่ายแต่ว่าคือถ้ามันมีแค่มีการเปลี่ยนตัวนายกต่างๆเนี่ยแล้วถ้ามันต้องมีการเร่งการเลือกตั้งเนี่ยว่าการเบิกจ่ายงบอาจจะต้องเอ่อมีการเร่งเข้ามาด้วยซ้ำไปอันนี้ก็เดี๋ยวต้องติดตามกันไปว่าเออภาพภาพตรงนี้มันจะเป็นยังไงนะครับในแง่ของการเมืองอันนี้พี่เอกอัปเดตไปละ
อืมโอเค อ่า อืม อื ม อืม ครับ อ่าตรงนี้ อืม อืม ครับ อืม อ่าได้ครับ
ในภาพของตัวตลาดนะครับแล้วก็ภาพของตัวหุ้นที่มีผลกับดัชนีอย่างตัวการบินไทยนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้ผมก็จะมีเอ่อช่วงเช้าช่วงเนี้ยหลังจากประกาศงบเนี่ยมันก็จะมีเอ่อการประชุมนักวิเคราะห์ซึ่งซึ่งเอ่อช่วงนี้ก็จะมีเยอะหน่อยวันหนึ่งก็สี่
อืม อืม
meeting meeting ห้า meeting นะครับ
ครับ
เอ่อซึ่งเช้านี้ก็มีน่าสนใจหลายตัวเหมือนกันเนื่องจากว่า
อ่าได้มา
เป็นตัวอย่างกลุ่มปิโตรเคมีที่ช่วงนี้มันเห็นมีการ เอ่อพักตัวลงไปกลุ่มกลุ่มพวกโรงกลั่นนะครับเมื่อเช้ามีประชุมสองตัวก็คือบาง
ครับ อ๋อท็อปใช่ไหม
บางจากกับไทยออยล์
อ่าครับ
อ่าซึ่งมุมมองของนักวิเคราะห์ของเราหลังจากการประชุมเนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยค่อนข้างออกมาในเชิงบวกนะบวกเอ่อเขาให้ระดับคะแนนของการบวกไว้ที่
อืม
ศูนย์จุดห้า อ่าท่านไหนที่ที่ตามหุ้นสองตัวนี้อยู่ก็ก็น่าจะพอสบายใจได้เพราะว่ามุมมองจากการวิเคราะห์ก็ค่อนข้างออกมาค่อนข้างดีนะครับทั้งในเรื่องของตัวเอ่อพวกค่าการกลั่นค่าการตลาดแล้วก็เอ่อในส่วนของตัวธุรกิจอะโรมาติกพวกเนี้ยมันก็มีทิศทางดีขึ้นในช่วงของตัวครึ่งปีหลังนะครับแต่ว่าแต่ละตัวก็จะมีประเด็นลบนิดๆหน่อยๆเช่นบางจากก็จะมีเรื่องไอ้โครงการ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
เอส เอ เอฟ เรื่องประเด็นกฎหมายอะไรต่างๆส่วน
อืม
ฝั่งของตัวไทยออยล์เนี่ยเรื่องกฎหมาย ซี เอฟ พี อาจจะอาจจะเริ่มเริ่มทยอยเคลียร์แล้ว
อืม
ทั้งในเรื่องของการทยอยว่าจ้างผู้รับเหมาต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น สองตัวเนี้ยที่ทางยังโอเคแต่ว่าถ้าจะให้เลือกเนี่ยนักวิเคราะห์เราตอนนี้ก็ชอบตัวไทยออยล์มากกว่าเพราะว่า
อืม
ภาพการเติบโตกำไรไตรมาสสามเนี่ยก็น่าจะเห็น ดีต่อเนื่องนะครับแล้วก็ถ้าในเรื่องของตัวสหรัฐเนี่ยมีการผ่อนคลายการคว่ำบาตรของตัวรัสเซีย
ครับ
อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันเนี่ยก็มีโอกาสที่ตัวครูดพรีเมียมอาจจะปรับตัวลดลงแล้วก็หนุนตัวผลประกอบการได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ก็เป็นมุมมองของกลุ่มพลังงานพี่เอกดูชาร์ตไหนก็ได้ครับ
อืม อืม ครับ อ่าโอเคได้ได้
ตัวไทยออยล์ตัวบางจากทิศทางเช้านี้หลังการประชุมดูสอดรับยังไงบ้างแล้วก็
อืม
ดูชาร์ตมันพักๆมาสักพักหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่
มันมันดูทรงจะไปต่อได้ไหมครับ
โอเคอ่ะมาดูชาร์ตกันในส่วนตัวตัวไทยออยล์ก่อนแล้วกันนะครับ ราคาเนี้ยสามสิบสองบาทสลึงนะครับแล้วก็เคยไปทำ high ไว้ช่วงก่อนคือสามสิบเจ็ด สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับก็คือเหมือนลักษณะคือเหมือนหุ้นตัวใหญ่ตัวอื่นนะอ่ะผมขอปรับเป็นพวกค่าเฉลี่ยสองร้อยวันแล้วกันเพราะว่าหลังๆสังเกตดูเนี่ยหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีลักษณะการขึ้นไปนะครับมันบางตัวก็เบรกขึ้นไปนะทะลุค่าเฉลี่ยสองร้อยวันขึ้นไปนะบางตัวก็ขึ้นมาชนนะครับอย่างตัวไทยออยล์เนี่ยถือว่าเบรกขึ้นไป นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยลงมาพักนะครับแต่ก็เหมือนจะเป็นลักษณะการยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันได้นะครับผมคิดว่าถ้าเป็นหุ้นลักษณะทรงแบบนี้เนี่ยเหมือนโครงสร้างหุ้นดูค่อนข้างแข็งแกร่ง
ครับ
นะถึงแม้จะมีการพักตัวมีการย่อลงมาเนี่ยแต่ก็อย่าลืมว่าราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาจากโซนสักยี่สิบบาทต้นๆนะครับยังคิดว่าเป็นลักษณะการเล่นบนที่เป็นเทรนด์ระยะกลางที่เป็นขาขึ้นอันนี้นับจากในช่วงตอนช่วงกลางปีนะครับเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ที่มีการพักตัวเนี่ยนะครับยังคิดว่ายังไม่น่าจบรอบนะนะครับนะครับเพราะว่าถ้ามองจากมุมในเรื่องตัวอ่ะมุมในเรื่องตัวนักวิเคราะห์ที่เรามองด้วยนะครับแล้วก็ประกอบกับโมเมนตัมด้วยนะครับก็ยังคิดว่ายังเป็นลักษณะการเล่นที่เป็นทรงก็คือแบบนี้อ่ะเราตีเส้นหน่อย
ครับ
นะครับน่าจะเป็นลักษณะการทำซิกแซกนะทำ high ขึ้นไปนะครับแต่การทำ high ขึ้นไปก็ต้องมีการสลับพักตัวบ้างนะครับคราวนี้การพักตัวรอบนี้เนี่ยถามว่าจะลงมาตรงไหนนะครับถ้า band ล่างเลยเนี่ยมันจะอยู่โซนสามสิบบาทนะครับ band
อืม
ตรงนี้นะครับเป็นโซนที่ต้องบอกว่าก็คืออ่าไม่ควรหลุดนะครับค่าเฉลี่ยหลายๆเส้นเนี่ยก็รองรับอยู่นะครับแต่ระยะสั้นตอนนี้เนี่ยกำลัง test อยู่นะครับถ้าเป็นมุมมองผมนะครับถ้าเป็นคนที่อาจจะถือไทยออยล์อยู่คิดว่าเป็นการ run trend นะ หรือแม้กระทั่งถ้าอยากซื้อนะจังหวะย่อลงมาก็แบ่งเป็นสองไม้ก็ได้นะฮะไม้แรกก็แถวนี้ก่อนสามสิบสองแล้วก็ถัดไปเผื่อจะพลัดจะผลูลงมาสามสิบบาทก็จะเป็นการซื้ออีกไม้หนึ่ง
ครับ ลึกเหมือนกันนะพี่ถ้าถ้าลงไปต่ำตรงนั้นนะครับตอนเนี้ย
ใช่แต่ตรงเนี้ย
มัน test เส้นตรงเนี้ยมันทั้งเอ่อเส้นสองร้อยวันแล้วก็เส้นยี่สิบห้าวันเนี่ยมันมันควรจะเป็นแนวรับหลักที่มันควรจะสู้ระดับหนึ่งอะถ้าหลุดอันนี้มาเนี่ยมันก็หายไปเกือบเกือบบาทสองบาทเลยนะ
อืม ใช่ ครับ ใช่ ใช่ใช่จริงๆต้องบอกว่าอย่างที่แบงค์บอกไปเนี่ยถูกต้องครับไม่ควรหลุดจุดต่ำกว่านี้นะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเผื่อไว้เกิดเคสมันหลุดจับโพะลงมาไงอันนี้ก็เลยบอกว่าเอาแบ่งไว้ก่อนนะคือไม้แรกเนี่ยตรงนี้ไปก่อนนะครับเผื่อไว้ตรงนี้นะครับแต่ก็ยังบอกว่าตรงนี้นะครับแนวโน้มคิดว่าให้โอกาสน้อยเลยนะตรงสามสิบบาทครับ
อ่าเนี่ย โอเค โอเค อ่ะบางจ่ายสักตัวไหม
อ่าได้ครับมาบางจากอีกตัวหนึงนะครับบางจากก็ส่งคล้ายๆกันมาอ่าอย่างตัวเนี้ยนะครับก็อย่าง test สองร้อยวันไม่ผ่านนะครับก็ย่อลงมานะครับแต่แนวรับเดิมสามสิบบาทคิดว่าก็ก็น่าจะทำเป็นทำหน้าที่แล้วกันนะทำเป็นหน้าที่แนวรับได้เหมือนเดิม
อืม ครับ
นะครับย่อลงมาก็คิดว่ายังน่าจะสู้นะแถวสามสิบบาทน่าจะโอเค
โอเคแต่ดูดูไทยออยล์น่าจะเทรนด์สวยกว่าแล้วแล้วถ้าดูลูกเขาอีกตัวครับพี่รอบนี้เหมือนลูกจะเล่นดีกว่าไหมตัว
สวยกว่าไหม อ่าใช่ อ๋อได้ครับ
บี ซี พี จี
บี ซี พี จี อ๋อโอเค บี ซี พี จี เออใช่เล่นดีกว่าจริงด้วยครับแบงค์ เล่นดีกว่าจริงๆครับเพราะว่าทะลุขึ้นไปนะแล้วก็มีการพักตัวแต่ดูเหมือนการย่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับโอ้โหถือว่าย่อไม่เยอะนะย่อไม่เยอะนะครับหลังจากที่ทะลุขึ้นไปเนี่ยนะเพราะฉะนั้นกรอบการเทรดตัว บี ที พี จี นะครับถือว่ารอบนี้ผ่านแล้ว นะผ่านจุดเรียกว่าแนวต้านใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคือประมาณโซนเจ็ดบาทห้าสิบนะครับอาจจะมีการย่อมีการพักนะครับแต่ถือว่าโครงสร้างดูแกร่ง นะครับเพราะฉะนั้นการจังหวะการเล่นรอบนี้ผมคิดว่าถ้าเป็นระยะสั้นนะนะครับคิดว่าเป็นการพักตัวแต่ก็ดูจากโครงสร้างระยะกลางยาวเนี่ยนะครับถือว่าผ่านพ้นไปแล้วจุดเขาเรียกว่าแนวต้านสำคัญไปแล้วเพราะฉะนั้นตัว บี ที พี จี รอบนี้ก็จะเป็นการยกกรอบนะขึ้นมาเทรดกรอบบนกรอบบนอยู่ระหว่างโซนคือเจ็ดบาทห้าสิบจากเดิมเป็นแนวต้านก็จะเปลี่ยนเป็นแนวรับละด้านบนก็ผมคิดว่าสัก แปดจุดห้าเก้า บาท เล่นกลับขึ้นไปข้างบนนะ
โอเคเพราะฉะนั้นถ้าถ้าดูเทียบศักดิ์ศรีแล้ว
ครับ
บี ซี พี จี บี ซี พีก็ดูดูบี
เออตัวลูก
ซี พี จี พักๆมาก็น่าจะน่าจะมีโอกาสเล่นต่อได้นะครับแล้วก็ถ้าเทียบเอาลงกัดด้วยกันเนี่ย
ใช่ตัวลูก ใช่ ใช่ครับ อืม
ฝั่งของตัวเอ่อไทยออยก็ดูดูทรงจะค่อนข้างดีกว่าอ่ะมาอีกตัวหนึ่งครับพี่เอ่อพอดีมากลุ่มนี้พอดีแล้วเมื่อเช้าติดเข้ามา
ครับ อ่าได้ อืม
บวกส่วนตลาดขึ้นมาด้วยครับตัวปูนใหญ่
อ๋อเออเราจะพูดถึงพอดีครับได้
เอสซีซี ครับดูดูทรงเป็นยังไงบ้างครับพี่
นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นหุ้นอยู่ในธีมเลยนะครับเมื่อเช้าฟังคุณพิซซ่าใช่ไหมแล้วก็พูดถึงในส่วนตัวหุ้นแล้วก็เขาเรียกว่ามองมาถึงในช่วงไตรมาสสามและครึ่งหลังเนี่ยนะครับจะมีหุ้นเรื่องเสาหลัก
อืม ครับ
นะหุ้นที่คิดว่าอยู่ในเรดาร์แหละนะแล้วก็ earning เนี่ยเติบโตค่อนข้างแข็งแกร่งในไตรมาสสามเนี่ยก็จะมีมาสักห้าหกตัวแล้วกัน
อืม
แต่หนึ่งนั้นเนี่ยจะมีหุ้นปูนใหญ่ด้วยนะครับก็ถือว่าวันนี้ปูนใหญ่เนี่ยราคาเนี่ยนะครับกลับขึ้นมาแล้ว นะสองศูนย์แปดนะครับขึ้นมาเบรกขึ้นมาได้สวยเลยก็แปลว่าโครงสร้างตัวปูนใหญ่รอบนี้เนี่ยถือว่ายังมีลักษณะการขึ้นขาขึ้นยังไม่จบนะอาจจะมีการพักตัวบ้างนะครับจริงตรงนี้ต้องบอกว่าผมเฝ้าไว้นะครับเพราะรอบที่แล้วเนี่ยเคยเชียร์ไปแล้วก็มีลักษณะการคือเอ่อเรียกว่าเริ่มแบ่งล็อกกำไรแล้วนะครับเล่นเป็นรอบกันบ้างครับแต่ตอนนี้ราคาเหมือนขยับขึ้นมาอีกแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะรอจังหวะนะจะมีการ
โอเค
add เข้าพอร์ตใหม่นะก็แปลว่าหุ้นปูนใหญ่รอบนี้เนี่ยยังน่าจะเป็นตัว
ครับ
lead นะของหุ้นตัวใหญ่นะครับ flow ไหลเข้าผมคิดว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่รองรับได้ได้ง่ายๆแหละนะฮะราคารอบนี้สองศูนย์แปดนะครับขยับขึ้นมานะครับกรอบด้านบนเนี่ยนะผมคิดว่าสักสองสองศูนย์นะขยับขึ้นไปเนี่ยสองสองศูนย์
อืม
สองสามศูนย์เนี่ยก็ก็ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน
ดู volume วันนี้ดูดูมันมันพอมีโอกาสที่จะเอ่อผลักดันให้มันขึ้นไปเบรกได้ไหมครับพี่หรือว่า
ครับ ได้โอ้โห volume วันนี้แค่ครึ่งครึ่งเช้าครับแบงค์ครับวันนี้ volume นะอาจจะ volume หน่อย นะครับสูงกว่าค่าเฉลี่ยในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
โอเค
นะครับก็แปลว่าการพักตัวนะครับในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ยวันนี้เฉลยแล้วนะเป็นการพักตัวเพื่อเบรกขึ้นไป
อืม ครับ
ครับ
โอเคก็ปูนใหญ่ก็ยังทรงค่อนข้างดีนะเผลอๆรอบนี้รอบนี้ก็อาจจะเป็นตัวที่เอ่อค้ำเซตได้ระหว่างช่วงที่การบินไทยหรือว่าตัวเดลต้าเขาเขา
ทรงดี อืม ใช่
พักๆตัวอยู่นะครับ
ครับ
เอ่ออีกกลุ่มหนึ่งเมื่อเช้าที่มีประเด็นข่าวขึ้นมาเหมือนกันแล้วก็มีหุ้นในกลุ่มที่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีเนี่ยคือกลุ่มตัวท่องเที่ยว
อืม ครับ อ
เมื่อเช้า lead มาขึ้นมาโดยตัว
ืม
CENTEL นะครับซึ่งมันก็มีประเด็นนะอาจจะเป็นประเด็นที่เอ่อเข้ามา
อืม
sentiment นิดๆหน่อยๆก็คือในเรื่องของ เอ่อตัวเอ่อการที่ทางรัฐบาลเนี่ยมีแผนที่จะดึงลิซ่าเอ่อเข้ามาเป็นเป็นดึงการท่องเที่ยวไทยแล้วก็มีซีรีส์อะไรต่างๆที่มันกำลังเอ่อฉายเพื่อผลักดันตรงนี้อยู่นะจริง
อืม ครับ อืม อืม
มันก็อาจจะช่วยเข้ามาแก้ภาพลักษณ์ในส่วนของความปลอดภัยที่เอ่อเราก็เผชิญตรงนี้มาเยอะแล้วตัวเลขนักท่องเที่ยวก็ก็ติดลบไปค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมานะครับเมื่อเช้ามีข่าวนี้เข้ามาซึ่ง
อืม ครับ อืม
เอ่อลิซ่าเองเนี่ยเอ่อยอดตามไอจีเขาเยอะนะคนตามเขาทั่วโลกยอดตามไอจีเขาร้อยร้อยกว่าล้านนะพี่ เอ่อสามสี่วันก่อนเพิ่งปล่อยเพลงไม่พี่
จริง
คงไม่ใช่วัยพี่เอกแล้วมั้งคงไม่ได้ฟังนะเพลง Dream Dream นะไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมได้ได้ฟังหรือยังนะครับ
นะฮะ
เอ่อลองไปติดตามดูนะตอนนี้สี่วันก็มาสักสิบสามสิบสี่ล้านวิวแล้วเพลง
จริงก็
Dream ก็ผมแนะนำนะถ้าถ้าฟัง
เดี๋ยวต้องไปฟังหน่อย
Dream ลิซ่าต่อไปฟังเพลงใหม่ของไอ้เจสโนวาต่อด้วยโอ้โหน้ำตาแตกครับฟังสองเพลงอะ
เหรอทำไมอะ เหรอ จริงเหรอ
เออลองลองดูครับอารมณ์มันอารมณ์มันอ่ามันมันดึงอารมณ์ได้ค่อนข้างดีนะท่านท่านใดที่ยังไม่เคยฟังลองลองไปฟังสองเพลงนี้ดูอุดหนุนน้องลิซ่าเขาด้วย
อ๋ อ เดี๋ยวก่อนนะฟังดีนี่คือเต้นนะฮะแต่พอฟังอีกเพลงร้องไห้
นะ ไม่ไม่เต้นไม่เต้นดีมดีมของลิซ่าเพลงนี้เป็นเพลงที่อารมณ์อารมณ์เพลงช้าเพลงช้า
เพลงช้าเหรอ อ๋อเขาร่วมเหมือนกันเหรออ๋อ
แล้วก็ได้พระเอกหน้าใหม่จากฝั่งญี่ปุ่นมานี่ก็สาวๆก็กรี๊ดพอสมควร
อ่าฮะ จริงอ่ะ
นะไม่แน่ใจท่านผู้ชมคนไหนเอ่อเอ่อได้ติดตามได้ฟังกันหรือยังนะครับก็ก็ฝากไปฟังดูนะอ่าลองความหมายค่อนข้างดีนะครับของของของเพลงที่มันออกมานะครับ
จริงอ่ะ อ่าโอเคนะฮะ
อ่าดูเซนเทลเป็นไงบ้างครับพี่ดูประเด็นจริงๆถ้าถ้าประเด็นเนี้ยหนุนการท่องเที่ยวไทยเนี่ยเอราวัณมันคงได้ประโยชน์มากสุดแหละเพราะสัดส่วนเขาเยอะสุดแต่ว่า
อ่า อืม อืม โรงแรมในเมืองใช่ไหม
วันนี้วันนี้ วันนี้หุ้นที่เล่นนำขึ้นมาเนี่ยอ่าเอราวัณมันเล่นนำขึ้นมาก่อนแล้วแล้ววันนี้เซนเทลเล่นตามขึ้นมาดูดูสองตัวนี้เป็นไงบ้างครับพี่หรือดูเผื่อมิ้นท์ไปด้วยเลยแล้วกัน
อ่าใช่ใช่ อ่าได้ได้ได้เอามานะครับครบเลย
ให้ครบกลุ่ม ครับ
อ่ะมาตัวเอราวัณก่อนแล้วกันนะครับก็ถือว่าโอเคนะ ราคาเอ่อขยับขึ้นมาแต่ผมคิดว่าเอราวัณเนี่ยน่าจะเป็นหุ้นโรงแรมนะครับถ้ามองภาพรวมนะน่าจะเป็นไซส์กลางๆมากกว่านะครับอาจจะเป็นตัวที่เอ่อเขาเรียกว่าเป็นตัว
อืม
laggard แล้วกันนะขึ้นตามพวก
ครับ
เอ โอ ที ตัวใหญ่ๆขึ้นมาแล้วก็โรงแรมตัวอื่นขึ้นมานะครับก็รอเบรกสองร้อยวันครับแต่ถามว่าโอกาสเบรกเนี่ยมีไหมผมคิดว่ามีนะเพราะว่าราคาตอนนี้คือขึ้นมาแล้วมันยืนเหมือนกับแบบรอช็อตนะรอจังหวะรอ volume มีการทะลุเบรกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะเป็นปัจจัยหนุนอะไรข้างหน้าหรือเปล่าอันนี้คิดว่าหุ้นกำลังรออยู่
ครับ
นะครับแต่คิดว่าราคาหุ้นลุ้นนะเบรกสองร้อยวันก็ตรงนี้ใกล้แล้วนะครับประมาณสัก สองจุดแปดหกเนี่ยไม่ยาก
อืม
นะครับก็สักสามบาทขึ้นไปนะมีลุ้นนะส่วนตัวเซนเทลเนี่ยกราฟคล้ายๆกันนะพอแบงก์บอกไปก็ร้องอ๋อเลยอ๋อทำไมถึงว่าวันนี้ราคาหุ้นขึ้นมานะครับสามสิบบาทนะครับเคยติดไว้ตรงนี้นะครับรอบนี้เบรกได้เนี่ยสวยเลย
ครับ ครับ
นะครับก็จะเป็นการกลับตัวรอบใหม่นะครับแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งนะมีคนถามกันนะเมื่อช่วงเช้า
สี่
เอ ดับเบิลยู ซี ครับแบงค์อ่านี่นะ
อันนี้ก็ทรงเหมือนเอราวัณนะมีมีฟื้นตัวขึ้นมา
เออเหมือนกันเลยนะ ใช่เห็นก็มีเรื่องประเด็นเรื่องเลยนะที่ เอ ซี ที เขามีอะไรนะอ่าอะไรนะมีจัดอีเวนต์ใช่ไหมเออจุลศิษย์จุลศิษย์
มีจูราสสิก ใช่ใช่ ก็เห็นมีคนบ่นเลยในตั๋วระบบตั๋วเข้าข้างหน้านะแต่แต่ข้างในมีมีคนชมนะครับข้างในว่าเอ่อเข้าเข้าไปข้างในแล้วโอเคแต่ว่าช่วงวันแรกๆระบบบริหารจัดการข้างหน้าเนี่ยอาจจะติดขัดนิดหน่อยดูดูตามตามใน
อ๋อว่า รอ อ๋อดี
TikTok นะแต่ตอนนี้น่าจะลื่นไหลแล้วแหละเอ่อช่วงแรกก็เรื่องปกติของการจัดงานนะก็อาจจะมีติดขัดกันบ้างแต่ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นทิศทางที่ดี
อ่ะเดี๋ยวพี่อาจจะไป
นะครับ
survey เดี๋ยวไป survey แล้วมาเล่าให้ฟังนะว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่า จะไปขี่ไดโนเสาร์แล้วครับพี่ ไปพี่เลยโอ้โหเอาไวไปขี่ไดโนเสาร์หรือว่ารุ่นไดโนเสาร์ก็ไม่รู้นะไม่รู้ว่ารุ่นไดโนเสาร์หรือเล่นไดโนเสาร์เหมาะกันอ่ะนะแวะมาทักทาย
ให้ดู โอเคเอาเดี๋ยวไป survey ดู ได้ครับมามา
เอ่อ เอ่อเอ่อผู้ชมผู้ฟังนิดนึงนะครับอ่าสวัสดีครับคุณสุภัตรานะครับวิสิตครับคุณดอยคิงนะครับคุณดอยคิงบอกว่าปู่ยังไงไม่ไหวจะลงต่ออีกไหมเนี่ยเมื่อกี้พี่เอกอัปเดตไปแล้วว่าอาจจะแค่พักตัว
ครับ เออสวัสดีครับ ครับ ใช
ระยะสั้นนะครับเทรนยังโอเคคุณบอยนะครับขอ
่ อืม
บี ดี เอ็ม เอส มาครับพี่เอก
อ่าได้ครับมาบีดีเอ็มเอส
เป็นไงบ้างครับ
มาเดี๋ยวนะ บี ดี เอ็มเอส
ทีม บี ดีเอ็ม เอส เอ่อหลังจากมีการประชุมนะทิศทางเอ่อมุมมองก็ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่สัปดาห์ที่ผ่านมานะนักวิเคราะห์ของเราก็มีอ่า
อืม
downgrade คำแนะนำลงนะครับจากซื้อมาเป็นถือนะครับเอ่อเอ่อในช่วงใช่ครับอ่าดูชาร์ตแล้วมันมันลงมามันน่าจะลงมาพอหรือยังครับพี่เอกในในแง่ของตัวจุดตรงนี้ครับ
ครับ ตรงนี้เลย อืม อืม อืมแต่พี่กำลังมองอย่างนี้นะครับมุมผมนะครับอันเนี้ยเราเห็นแล้วภาพ outlook ไม่ค่อยดีนะครับนักวิเคราะห์มีการ downgrade ไปแล้วหุ้นลงมาแล้วแต่คราวเนี้ยมองไปข้างหน้านะครับแบงค์ครับคือเหมือนตรงเนี้ยมองว่าเป็นฐานเหมือนกันนะ
อืม ครับ
แล้วก็เรามองว่าถึงแม้ละกำไรจะไม่ค่อยดีนะแต่พอมันเป็นเข้าสู่ช่วงไตรมาสสามเนี่ยเหมือนกับเป็นช่วง high season ของกลุ่มโรงพยาบาล
อืม
ก็เลยมองว่าราคาตอนนี้คือย่อลงมาคิดว่าไอ้ฐานตรงเนี้ยสักประมาณโซนยี่สิบบาทต้นๆเนี่ยนะครับคิดว่าไม่น่าหลุดนะมันน่าจะลงมาแล้วก็ยืนนะเกาะตรงนี้นะครับและอย่างที่เรียนไปว่าพอถัดไปในไตรมาสสามในช่วง
อืม
high season เนี่ยหุ้นโรงพยาบาลมันน่าจะมีโอกาสการเล่นฟื้นไอ้ว่า บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยผมคิดว่าเล่นรอบได้นะครับลงมาเนี่ยแนวรับสักประมาณยี่สิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบเนี่ยผมคิดว่ามีลุ้นเด้งนะแล้วก็กลับขึ้นไปก็
อืม คือ
อยู่แถวๆสักไม่เกินค่าเฉลี่ยสองร้อยวัน
ครับ
ครับ
แต่ยอดไอตัวเดือนกรกฎาคมที่เป็น indicator ที่นักวิเคราะห์เราอัปเดตเข้ามาใน report นะครับ ก็เห็นการเติบโตที่ชะลอตัวลงนะ โดยเฉพาะ
อืม
ทั้งในฝั่งของตัว Middle East ในฝั่งตัวยุโรป
ใช่
อ่า นี่ก็เป็น เป็นสาเหตุที่ ที่เขา downgrade คำแนะนำลงนะครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่
ครับ
เอ่อ เป็นลูกค้าบัวหลวง แล้วก็ติดตามบทวิเคราะห์ก็ เอ่อ ลองไปดูฉบับ ฉบับเต็มได้นะ เพิ่งออกไปวันที่
อืม
สิบห้า สิงหาคมสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่เขามีการ
ครับ
downgrade แล้วก็ปรับคำแนะนำลงนะครับ จาก สามสิบห้า บาทลงมาเหลือแค่ ยี่สิบ บาท ในส่วนของตัว target price นะ
อืม
อ่า นี่ก็ ก็ไปตามกันได้สำหรับ บี ดี เอ็ม เอส ต่อไปครับ
ครับ
คุณพิมชนาครับ พี่เอก เอ่อ เอ่อซิเน็กครับซิเน็ก
มามาซินเน็ก
ดูยังไงต่อครับ
มา
จบ story Nintendo สอง แล้ว แล้วมันจบเลยไหมฮะ หรือมันดูเป็นยังไงบ้างครับทิศทาง
อ่าเดี๋ยวได้ครับมาอาซินเน็กหน่อยนะฮะอ่ะนะฮะลงทุกวันเลยใช่ครับลงมาสามวันละเดี๋ยวสามวันติดแล้วนะฮะก็อ่ะเดี๋ยวดูชาร์ตหน่อยแนวรับตรงไหนนะลองตีเส้นหน่อยนะครับแนวรับคือสิบเอ็ดบาทนะครับรอบนี้ก็คงต้องบอกว่าต้องต้องห้ามหลุดนะครับตรงสิบเอ็ดบาทนะครับแต่คำถามคือจบรอบหรือยังนะครับถ้าไปดูรอบนี้เหมือนตลาดมาเล่นพวกคอมเซเว่นนะมาเล่นอะไรนะหุ้นแอดไวซ์ใช่ไหมหุ้นที่แบบอ่าค่อนข้างจะเล่นดีกว่าแต่ซินเน็กรอบนี้ผมคิดว่าอ่าเคยเชียร์เหมือนกันนะตัวนี้อยู่ในพอร์ตด้วยนะครับผมก็จะใช้ตรงสิบเอ็ดบาทเนี่ยเป็นจุดปิดความเสี่ยงนะครับถ้าหลุดตรงนี้ไปผมยอมนะแต่ว่าอะไรก็ตามกลุ่มนี้กำลังมองว่าเดี๋ยวรู้สึกว่าซีรีส์ตัว
ครับ ครับ โอเค
iPhone น่าจะเห็นเริ่มมีเปิดตัวแล้วนะครับในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอีกโมเมนตัมหนึ่งมั้งที่จะมาหนุนหรือเปล่าเรื่องยอดขายนะเดี๋ยวคนน่าจะมาเก็งกำไรกัน
ครับ อืม
นะครับในเรื่องนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวซินเน็กรอบนี้ผมคิดว่าขอลุ้นแล้วกันนะถ้ายังไม่หลุดสิบเอ็ดบาทเนี่ยขอสู้ต่อนะครับขอลุ้นการฟื้นตัวกลับขึ้นไปแล้วกันครับ
โอเค พอดีพูดถึง เซเน็ก ก็ขอพูดที่เกี่ยวเนื่องก่อนแล้วกัน เมื่อเช้ามี
ได้
มีประชุมของตัว เอส ไอ เอส นะครับก็จริงๆมุมมองก็ออกมาค่อนข้างเป็นเชิงลบนิดหน่อยนะครับ
อ่า เอสไอ เอส
เพราะว่า
อืม
ภาพของตัว เอ่อ หลักๆเลยเนี่ยก็คือภาพของตัวไตรมาสสามเนี่ยมันถูกกำลังซื้อที่มันกดดัน ซึ่งพวกเราก็ ก็น่าจะสัมผัสกันได้อยู่แล้วว่าสภาวะเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมันก็ยังเป็นตัวที่มันฉุด
ครับ
เอ่อ ตัวปัจจัยกำลังซื้อในประเทศอยู่นะครับเอ่อทิศทางไตรมาสสามเนี่ยก็รายได้ต่างๆเนี่ยก็ยังทรงตัว
อืม
year on year นะครับ เพราะฉะนั้นนักวิเคราะห์เราเลยมองว่า เอ่อ กำไรในไตรมาสสามเนี่ยอาจจะติดลบ year on year ได้นะนะครับ
อืม
แล้วก็มีแนวโน้ม เอ่อ Q on Q เนี่ย เอ่อ ลงด้วย เพราะว่าไม่มีส่วนลดพิเศษจาก
อืม
vendor เหมือนในไตรมาสสองนะ เพราะฉะนั้นทิศทางตัว
ครับ
เอส ไอ เอส เอ่อ เอ่อ ก็ราคาหุ้นมันก็สะท้อนมาตรงนี้แล้วว่ามันหลุดเส้นตรงนี้มาก็
อืม อืม
อ่า อาจจะไม่สดใสเท่าไหร่ในแง่ของตัวมุมมอง
อืม
outlook นะครับ แต่ถ้าสองตัวที่ เอ่อ เขามองว่ายังดีอยู่เนี่ย อย่างเมื่อกี้พี่เอกพูดไปเนี่ย พี่เอกดูชาร์ตก็ได้ว่า คอมเซเว่น
ได้ได้ครับ
กับ Advice เนี่ย
ครับ
มันสวนขึ้นมาได้เนี่ย มัน มันยังจะพอมีแรงส่งต่อไหม ในแง่ของตัวเชิงตัว เอ่อ เทคนิคอลครับ
ครับเออจริงๆต้องบอกว่าคอมเซเว่นรอบนี้เป็น lead นะฮะเป็น lead เลยแล้วก็ถามที่แบงค์บอกไปว่ามีแรงส่งต่อไหมเนี่ยในโมเมนตัมเนี่ยพอมันมีการเปิด gap มีทะลุค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนี้ก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับไปฉิวเลยนะรอบนี้เป็นการพักนะถ้ามองภาพขยายหน่อยก็จะเป็นอยู่ในกรอบเนี่ยนะตีเส้นอาจจะเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยรอเบรกเหมือนกันเบรกรอบนี้คงจะกลับขึ้นไปผมคิดว่า high นะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดบาทนะครับลุ้นได้สำหรับตัวคอมเซเว่นนะส่วนแอดไว้ก็เดี๋ยวนะแอดไว้ตัวหนึ่ง นะครับอ่ะตีไม่คล้ายกันนะครับลงมาพักแต่ก็เหมือนกับผ่านตรงพวกแนวต้งแนวต้านขึ้นไปแล้วค่าเฉลี่ยก็ทะลุขึ้นไปแล้วนะครับเป็นการพักตัวแต่ยังคิดว่า ยังไม่น่าจบรอบแล้วกันนะครับลุ้นนะผมคิดว่าสักหกบาทขึ้นไป ยังมีโอกาสครับ
โอเคอันนี้ก็กลุ่มนี้ก็ดูคอมเซเว่นเด่นสุด
เด่นสุดใช่
นะแล้วก็แอดไวก็ยังโอเคอยู่แต่ว่าฝั่งตัวซินเน็กกับตัว เอส ไอ เอส อาจจะดูภาพในเชิงเทคนิคไม่ค่อยสวยนักอ่าอาจจะต้องรอลงมาพักตัวก่อน
อืม ครับ อืม
นะครับก็อ่ะมีตัวไหนที่เอ่อท่านนักลงทุนอยากจะสอบถามมีไหมครับถ้า
ได้
น้องแบงค์แกพี่เอกอีกแล้วพี่เอกต้องทันพิกซี่แล้ว
เออ
พี่เอกไม่รู้จักครับพิกซี่ลองลองถามดูเลยครับพี่เอกรู้จักพิกซี่ไหมครับ
ใช่ ใช่ รู้จักไม่รู้จักรู้จักรู้จัก
เพลงอะไรครับพิกซี่
ไม่รู้
นะติดฝนนะครับพี่เอกติดฝน
ใช่ใช่ใช่ติดฝนนะ
ติดฝน พี่เอกเป็นติดอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ ช่วงนี้ฝนฝนตกด้วยพี่เอกไม่ยอมติดฝน พี่เอกอาจจะไปเปียกที่อื่นแทนนะครับไม่ได้เปียกเฉพาะโดนฝน
เอ๊ยยังไงเนี่ย
ไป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 เปียกเองโดยตั้งใจเปียกนะครับสำหรับคุณดอยคิงนะครับ
รอยรอยคิงแซวซะแล้ว
เอ่อดอยคิงขอลาดกับวาอัพหน่อยครับพี่เอกแนวรับแนวรับเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋ออามามามาอ่ะ ลาดลาด นะครับอ่ะนะครับแนวรับนะแนวรับจริงๆราชบุรีก็คิดว่ายี่สิบสี่ยี่สิบห้าแต่ไม่น่าจะถึงยี่สิบสี่มั้งเพราะค่าเฉลี่ยมันอ่ามันอยู่ตรงประมาณสักโซนยี่สิบห้าบาทห้าสิบ นะครับอ่ะวันนี้ก็เป็นหุ้นใหญ่รอเบรกสองร้อยวันเหมือนกันนะครับจะเบรกไม่เบรกก็ผมคิดว่าสกรีนอ่า volume ใช้ volume เป็นตัวสกรีนด้วยนะครับถ้าเบรกรอบนี้เนี่ย volume ต้องมานะครับแนวรับประมาณยี่สิบห้าห้าสิบ
แนวรับแนวรับ แนวรับตรงไหนครับพี่ ยี่ห้าห้าสิบโอเค
ใช่ค่าเฉลี่ย
ยี่ห้าห้าสิบนะครับคุณดอยคิงแล้วก็เอ่ออีกตัวหนึ่งตัววาอัพ
ใช่ วาอัพอ่ะ แนวรับเหมือนกันใช่ไหมอ่ามาแนวรับโอ้โห
อ่าแนวรับวาอัพ
หุ้นโซนคล้ายกันหมดเลยนะแบงค์ตอนเนี้ย นะสามจุดสาม เป็นแนวรับค่าเฉลี่ยครับเป็นค่าเฉลี่ย
โอเค ครับ เมื่อเช้าก็เห็นมีนักวิเคราะห์อัปเดตไปเหมือนกันว่าว่าเดี๋ยวทิศทางพวกเอ่อการจ่ายไฟพวก
อืม
Data Center อะไรต่างๆจ่ายน้ำเข้าไปเนี่ยก็เขาก็น่าจะได้ประโยชน์ด้วยในแง่ของตัวเอ่อตัววาอัพนะครับ
อืม อืม ครับ
มีคุณตั้ม เอ จี ที ถามมาครับพี่เอก โออาร์
ก็
จบรอบขาลงหรือยังครับ
อ่าวันนี้บวกบวกขึ้นมานะจบรอบขายงขาลงหรือยังคิดว่าจบแล้วนะมุมมองจากชาร์ตนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมครับว่าเอ่อมันทำ low เท่ากันเนี่ยนะรอบที่แล้วเนี่ยนะครับตรงสิบบาทพอดีเลย นะครับเพราะฉะนั้นในแง่มุมเทคนิคเนี่ยพอทำ low เท่ากันเนี่ยนะสันนิษฐานว่ามันเกิดรูปแบบตัว double bottom นะครับมีโอกาสจบรอบแล้วมีการ confirm อีกครับว่ารอบนี้นะค่อนข้างมีการเขาเรียกฮะขยับซิกแซกขึ้นไปไม่ได้มีการทำ low ใหม่เลย นะกำลังทำท่าจะเบรกสองร้อยวันอีกครั้งหนึ่งด้วย
ครับ
นะครับปริมาณการซื้อขายรอบนี้ถือว่าเด่นนะเออผมว่า โอ อาร์ คิดว่ารอบนี้เออเป็นตัวหนึ่งที่น่าจับตาเหมือนกันนะครับดูสัญญาณดูอะไรต่างๆดูใช้ได้นะครับ high รอบที่แล้วทำไว้สิบสี่บาทนะถึงสิบสี่ถึงสิบห้าบาทเนี่ยคิดว่าก็ก็ลุ้นแล้วมองเป็นในโซนแนวต้านก็ได้
แต่ถ้าตีตีอย่างนี้มันดูมันมันมันยังติดไอเทรนขาลงอยู่
อ่าใช่ใช่ใช่อ่ะถ้าตีเนี้ยมันยังเป็นเขาเรียกว่าเทรนขาลงอยู่
อ่า นั้นมันนั้นคำคำถามที่ที่คุณตั้มถามมาเนี่ยว่าจบหรือยังอาจจะต้องดูเส้น trend line ที่พี่เอกตีไว้นะครับตัวสีแดงว่า
อ่าใช่
ถ้ามันเบรกแถวแถวตัวสิบสี่บาทขึ้นไปแล้วยืนได้สวยๆเนี่ยอันนั้นจะเป็นขาขึ้นรอบใหญ่แล้วก็อาจจะจบขาลง
ใช่ ครับ
อ่าในช่วงที่ทำมาตั้งแต่โอ้นานนานเหมือนกันนะตั้งแต่ช่วงช่วงปลายปีที่แล้ว
ตรงนี้นะ เข้าตลาดเลยครับแบงค์เข้าตลาดเลยแหละ
อ่าแต่เป็นเป็นโอ้เป็นโอ้จะตอบยากนะขาลงหรือยังถ้าซูมเอาออกนี่ซูมเอาออกนี่อาจจะต้องเปลี่ยนภาพที่ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับว่าคือเมื่อกี้ถ้าดูภาพสั้นๆเนี่ยถ้าเบรกสิบสี่ก็ไปได้เนี่ยมันก็มีโอกาสจะเปลี่ยนเทรนระยะสั้นนะแต่ถ้าภาพขาลงระยะยาวใหญ่ๆอาจจะต้องดูเกมยาวๆหน่อยนะครับสำหรับคุณตั้มเอ่อมีคุณพัฒน์ครับถามมาครับเดลต้ารับตรงไหนครับพี่เอก
<laughs> อ่าใช่ใช่ อ่า ครับ อ่ามาเดลต้า
เทคนิคเป็นไงบ้างครับ
อ่าอันนี้ก็รู้สึกว่าอยู่ในหุ้นอะไรนะเสาหลัก นะเสาหลักก็คือเป็นหุ้นที่รอบนี้น่าจะน่าเป็นหุ้นที่คือขึ้นลงนะครับแล้วก็น่าจะดันตลาดขึ้นด้วยนะครับถ้ารอบนี้เดลต้าขึ้นนะ
อืม
เอ่อปัจจุบันเนี่ยลงหนึ่งสี่แปดนะครับก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งนะที่ผมถือว่าเหมือนจะยังกดไม่ค่อยลงเท่าไหร่ครับแบงค์ครับ
ครับ
อาจจะเป็นหุ้นที่มันลิงก์กับในส่วนตัวต่างประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าเดลต้ารอบนี้อย่างว่าครับมันเป็น proxy หุ้นตัวหนึ่งในกลุ่มที่เป็นพวกกับตัวพวก tech แหละในบ้านเรานะครับมันมีน้อยมากที่แบงค์เคยบอกไปนะเพราะฉะนั้นราคาหุ้นเดลต้าคิดว่ารอบนี้นะยังคิดว่ายังยังไม่น่าจบรอบง่ายๆนะครับถ้านับลองนับไหมแบงค์นับ wave เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสาม นะฮะน่าจะเป็นสามสี่ยังน่าจะมีจบขึ้นขึ้นที่ห้านะผมมองนะรอบนี้ก็มีโอกาสขึ้นไปเนี่ยนะครับสักประมาณโซนแบงค์เคยมองไว้เท่าไหร่นะร้อยแปดสิบป่ะกรอบด้านบนเนี่ย
อ่าประมาณแถวๆนั้น
โซน high นั้นใช่ไหมอ่าตรงนั้นแหละครับ
แต่คุณพัฒน์ขอแนวรับพี่
ภาพใหญ่ภาพใหญ่
ขอแนวรับ
อ๋อส่วนแนวรับเหรอครับแนวรับวันนี้มันแตะแล้วนะตรงเส้นสีเขียวเนี่ยก็คือหนึ่งสี่เจ็ด
อาจจะเลื่อนนิดหน่อยร้อยสี่ห้าอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แถวๆนั้น
นะเป็นแนวรับตรงนั้น
ถ้าเผื่อๆหน่อยก็ร้อยสี่ห้าบวกบวกนิดๆร้อยสี่หกก็น่าจะพอรับได้แล้วก็ใช้ใช้เส้นสีเขียวตรงนั้นกี่วันนะพี่
อืม ได้ ตรงนี้เหรอตรงนี้สิบวันสิบวัน
อ่าก็สิบวันใช้ค่าเฉลี่ยสิบวันเป็นตัว stop loss แล้วกันถ้า
ครับ
อ่าถ้าถ้าหลุดมานะครับแต่ดูตรงนี้มันก็ยังพักตัวแล้วก็ยังยังซิกแซกขึ้นขึ้นได้อยู่ตามเทรนของตัว
อืม อืม
เอ ไอ ที่มันเข้ามาอย่างที่พี่เอกอัปเดตไปนะครับ
อืม ครับ
อ่ะวันนี้ก็น่าจะ
อ่ะเดี๋ยว อีกตัวหนึ่งแบงค์ครับอีกหนึ่งวิธีอ่ะพี่ถามเลยถามแบงค์ เค ซี เนี่ยอันนี้เริ่มพี่เริ่มมาเชียร์แล้วหลังๆเนี่ยดูชาร์ตสวยเลยมันมีอะไรข้างหน้าไหมให้แบบลุ้นให้ตื่นเต้นไหม ราคาเหมือนจะพยายามเบรกคือเบรกขึ้นมาแล้ว
ครับ
ครับแล้วเหมือนจะกดไม่ค่อยลงแล้วหลังๆเนี่ยโมเมนตัมโอเคแล้วในแง่ในมุมพื้นฐานเนี่ยมีอะไรแบบข้างหน้าที่มันตื่นเต้นไหมตัว เค ซี
จริงๆมันมันมันควรจะเป็นในเรื่องของตัว bottom แหละ แล้วก็ไตรมาสสามในออเดอร์มันมันเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาบ้างนะครับ
อืม
แต่ว่าก็อย่างที่เราอัปเดตไปว่ามันเป็นเอ่อกรอบของการเทรดที่เก็งกำไรได้ในช่วงของตัวไตรมาสสามเพราะทิศทางงบไตรมาสสามเนี่ยก็น่าจะเห็นฟื้นตัวจากไตรมาสสองขึ้นมาพอสมควรนะครับก็ก็เป็นโอกาสการเก็งกำไรในช่วงนี้ได้เพราะ
ครับ อืม อืม
message จาก meeting อะไรต่างๆก็ก็ออกมาค่อนข้างโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวทิศทางเดียวตัวเดลต้าแต่ว่าถ้ากลุ่มนี้จะดูกำไรก็ต้องดูค่าเงินประกอบด้วยว่าว่าทิศทางเป็นยังไงก็
ครับ ครับ
พี่เอกลองดู
กองหนัง
ค่าเงินก่อนก็ได้ครับพี่
เหรอ อ่ะโอเคนะครับ
อะไรนี้มองเห็นอยู่
ได้อ่ะค่าเงินบาทนะ กล้องดับไปแล้วไม่เป็นไรครับอ่ะดูช้ากันค่าเงินบาท ปัจจุบัน สามสิบสองจุดสี่สี่ เหมือนออกข้างอะแบงค์
โอเค
นะครับ อืม
ก็ยังยังทรงๆอยู่ยังไม่ได้มีอะไร
ใช่ใช่
เพราะนั้นก็น่าจะพอเทรดได้ครับสำหรับตัว เค ซี ก็
ครับ
วันนี้น่าจะครบถ้วนนะครับภาพของตัวตลาดภาคบ่าย
ทวนใช่
แล้วก็หุ้นที่เราหยิบยกขึ้นมาในประเด็นทั้งตัวภาคเช้า แล้วก็หุ้นแนะนำในช่วงบ่ายนะครับ ที่พี่เอกแนะนำไปก็วันนี้รายการ
อืม
Stock Signal ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็มาติดตามพี่เอกกับน้องภูมิ
อ่าใช่ครับ
ในของตลาดวันอังคารว่าจะมีประเด็นอะไรบ้างนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ